สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมะจาก MAART Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งมอบภาพวาดให้กับท่านนักสะสม ซึ่งวันนี้ผมวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาพนี้มีชื่อภาพว่า The Next Last Supper in Siam นะครับ ซึ่งความพิเศษของภาพนี้ก็คือท่านนักสะสมเป็นคนออกแบบเองหมดเลย และผมก็วาดในสไตล์ของผมเข้าไป วันนี้ผมก็จะมีขั้นตอนการวาดมาให้ชมกันด้วยนะครับ และก็เล่าประวัติของภาพนี้ให้ฟังกันด้วย เราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการแพ็คภาพวาดนะครับ วันนี้ผมไปส่งภาพวาดด้วยตัวเองเลย ปกติถ้าไปส่งที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมจะส่งทางไปรษณีย์และจะห่อแบบหนาๆมาก วันนี้ผมก็จะห่ออีกแบบหนึ่งห่อแบบสวยงามและเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีบับเบิ้ลห่อไปก่อนรอบหนึ่ง แต่เราต้องแน่ใจว่าภาพนี้เราต้องทำความสะอาดและแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่งั้น บับเบิ้ลจะไปติดกับภาพนะครับ ผมก็ติดเทปกาวพันให้มันไม่ต้องแน่นมาก ให้มันแบบโป่งๆหน่อย มันจะได้ไม่ไปแนบกับภาพเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วผมก็จะมีกระดาษสีน้ำตาลห่อทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยครับ แล้วก็ติดให้แน่นหนานิดนึงจะได้ไม่หลุด ผมก็จะมีการ์ดของผมเป็นภาพที่ผมวาดเอง แล้วก็เขียนคำขอบคุณลงไปในการ์ด แล้วก็มาติดเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นคำขอบคุณ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางการเดินทางไปส่งภาพวาด ตอนนี้ก็จะเป็นการสาธิตการวาดภาพนี้ ตอนนี้ผมลง background ไปก่อนนะครับ เป็นการรองพื้นชั้นแรก ผมเขียนสีน้ำมันนะครับภาพนี้ ซึ่งสีน้ำมันเนี่ยมันจะแห้งช้า แต่ผมใช้ลิควิดเพื่อทำให้แห้งเร็วมากขึ้น ก็ประมาณ 1 วันจะแห้ง ฉะนั้นตอนแรกผมก็รองพื้นนี่ก็คือ มันจะยังดูแล้วยังจะไม่ภาพยังจะไม่เรียบ แต่ว่าพอมันแห้งแล้วผมลงซ้ำอีกรอบหนึ่งภาพมันก็จะเรียบและมีมิติมากๆเลยครับ ความท้าทายของภาพนี้ก็คือมีบุคคลหลายบุคคลมากเลยนะครับ ผมต้องออกแบบหน้าตาเองหมดเลย ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าท่านนักสะสมได้ออกแบบภาพนี้ยังไงบ้างนะครับ ภาพนี้มีชื่อภาพว่าอาหารค่ำมื้อถัดไปในสยาม ผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพ The Last Supper ซึ่งเปลี่ยนจากสาวก 12 คน เป็นตัวแทนชนกลุ่มน้อยของสังคมไทย เพื่อยืนยันว่าไม่ว่าฐานะใด เพศใด เชื้อชาติใด ความคิดทางการเมืองฝ่ายใด ในอาณาจักรของพระเจ้าก็จะมีที่นั่งสำหรับคุณเสมอ ตัวละครที่เราเลือกมาในโต๊ะนี้เป็นตัวแทนที่มาจากความหลากหลายของสังคมไทย ได้แก่ 1. กลุ่มคนเสื้อเหลือง 2. กลุ่มคนเพศทางเลือก 3. กลุ่มคนคนรุ่นใหม่คณะราษฎร 4. กลุ่มผู้พิการ 5. กลุ่มคนไร้บ้าน 6. กลุ่มชนเผ่าปกากยอ กะเหรี่ยงสกอ 7. กลุ่มชาวพม่า 8. กลุ่มชาวมานิ หรือซาไก 9. กลุ่มชาวม้ง 10. กลุ่มนักธุรกิจชาวจีน 11. กลุ่มผู้หญิงขายบริการทางเพศ 12. กลุ่มคนเสื้อแดง ทุกวันนี้เรายังคงรอคอยการกินอาหารร่วมกับพระเยซูในแผ่นดินของพระเจ้า มาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 25 และเมื่อวันนั้นมาถึง เราเชื่อว่าผู้คนเหล่านี้จะเข้าถึงโอกาสได้ร่วมโต๊ะกับพระเยซูอย่างแน่นอน เราหวังว่าเมื่อคุณนั่งดื่มกาแฟขณะที่มองภาพผลงานนี้ จะช่วยทำให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโต๊ะอาหารนี้ไปด้วย เพราะในอาณาจักรของพระเจ้าจะมีที่นั่งสำหรับคุณเสมอ ในการวาดรูปนี้ผมจะซ้ำหลายรอบมากเลยนะครับ ก็คือรอให้สีแห้งก่อนรอบนึง ผมก็จะซ้ำอีกรอบนึงนะครับ มันจะทำให้ภาพวาดมีมวลและมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเก็บรายละเอียด ผมก็จะเก็บรายละเอียดของเงาของหน้าตาของเสื้อผ้าโดยการให้มันแห้งก่อน แต่ข้อดีของสีน้ำมันก็คือ มันแห้งช้า ในระหว่างที่ยังไม่แห้งนี้เราสามารถเกลี่ยสีให้มันเนียนเรียบได้เลยนะครับ ภาพนี้ต้นแบบจริงๆแล้วเป็นของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ เป็นศิลปินในยุคเรเนซองส์นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ในประวัติของภาพนี้ ก็คือภาพนี้จะเป็นการวาง perspective แบบพระเยซูอยู่ตรงกลางภาพนะครับ ก็คือเป็นภาพแบบเรียงหน้ากระดานเลย แล้วก็ยิงเปอร์เข้าไปที่ตรงกลาง แล้วพระเยซูก็อยู่ตรงกลาง เขาจงใจให้พระเยซูเป็นจุดเด่นของภาพนี้เลยนะครับ เพราะว่าภาพนี้จะมีสาวก 12 คนอยู่ด้านข้าง ก็เป็นบุคคลจะมีบุคคลเยอะมาก ก็เลยทำให้พระเยซูเด่น เพราะว่ายิงเปอร์ไปตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติภาพวาดนี้ให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ ภาพวาดนี้เป็นภาพวาดของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ เป็นภาพวาดของจิตรกรเอกแห่งยุคเรเนซองส์เลย เป็นภาพวาดบนฝาผนังแบบปูนแห้ง เป็นรูปพระเยซูกับสาวกของพระเยซูในอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูจะถูกนำไปตรึงบนกางเขนนะครับ ดาวินชีเริ่มต้นวาดภาพนี้ในปี 1495 นะครับ และเสร็จในปี 1498 ภาพนี้หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าดาวินชีวาดเป็นแบบปูนเปียกนะครับ ก็คือเขาจะใช้สีฝุ่นผสมน้ำแล้ววาดลงบนปูนปลาสเตอร์ที่ยังไม่แห้ง แล้วก็ปาดบางๆบนผนัง เมื่อปูนแห้งแล้วสีก็จะซึมลงไปติดเนื้อปูนนะครับ ก็จะติดสีก็จะติดถาวรในผนังเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาวาดแบบปูนแห้งนะครับ ก็คือรอปูนแห้งก่อนแล้วก็วาดลงไปนะครับ จะทำให้สีมันสดใสมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าปูนเปียกนะสีก็จะแบบซีดๆหน่อยนะครับ เทคนิคการวาดภาพจิตรกรรมบนฝาผนังแบบปูนแห้งจะทำโดยการผสมสีกับสารที่ทำให้ติดผนัง เช่น ปูนขาว ไข่ กาว น้ำนม หรือน้ำมัน เพื่อให้ยึดติดกับผนังปูนที่แห้งแล้ว ที่ดาวินชีเลือกใช้เทคนิคแบบปูนแห้งก็เพราะว่า สีมันจะสดใสมากกว่านะครับ เวลาทับสีลงไปในปูนที่แห้งนี้สีมันจะสดใสเงางามเรืองรองเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบปูนเปียกนะครับ มันก็ต้องเร่งวาดเขาไม่อยากเร่งวาดรูปนะครับ เพราะว่าต้องวาดก่อนที่ปูนจะแห้งนะครับ แล้วสีก็จะซึมลงไปในปูนแล้วติดบนปูนแบบถาวร แต่สีมันจะซีดกว่า แต่ถ้าวาดบนปูนที่แห้งสีมันก็จะเข้มข้นและสดใสมากกว่านะครับ โดยเฉพาะสีน้ำเงิน สีน้ำเงินในสมัยก่อนนี่แพงมากเลยนะครับ เพราะในสมัยก่อนนั้นน่ะ มันจะไม่มีสีเป็นหลอดเหมือนสมัยนี้นะครับ คือทุกคนจะต้องผสมสีกันเอง ถ้า สีในเมืองนี้ไม่มีก็ต้องไปหาที่เมืองอื่นนะครับ ก็จะมีสูตรของแต่ละ ช่างแต่ละตระกูลเลยนะครับ ก็ ในสมัยก่อนก็จะสีบางสีก็จะแพงเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือผมเริ่มเก็บรายละเอียดบนภาพนี้แล้ว ผมรอให้แห้ง แล้วผมก็เก็บรายละเอียดทับไปเรื่อยๆนะครับ ภาพนี้ผมเก็บรายละเอียดหลายชั้นมากเลยนะครับ เพื่อจะทำให้ภาพมีมิติมากยิ่งขึ้น และผมก็จะทำให้ลายเส้นมันดูแบบเคลื่อนไหว ลายเส้นมันจะดูแบบ มีความเคลื่อนไหว มีความนุ่มนวลอยู่นะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตรง ที่บนโต๊ะอาหารเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็จะเป็นเหล้าขาว และเป็นขวดเหล้าขาวอะไรเงี้ย เพราะท่านนักสะสมเขาอยากให้มีความเป็นไทยเข้ามาผสมมากๆเลยนะครับ และผมก็วาดตามนั้น ซึ่งพอโดยรวมออกมาแล้ว ภาพก็ดูเท่เลยนะครับ ดูแบบ เป็นภาพที่มีเอกลักษณ์มากเลยทีเดียวนะครับ ในงานนี้ก็ต้องขอบคุณนักสะสมมากๆเลยนะครับ ที่ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการส่งภาพวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านนักสะสมอีกรอบเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินเล่นที่ช่างชุ่ย แล้วก็มาทานอาหารเย็นก่อนกลับบ้านนะครับ ช่างชุ่ยนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาวาดรูปที่นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสนุกและมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมาอาร์ตด้วยนะครับ และผมจะทำคลิปที่มีประโยชน์ และก็สาธิตการวาดรูปยังไง หรือว่าจะออกไปวาดรูปนอกสถานที่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ